สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับบังเจี๊ยวนะครับ วันนี้ ตอนนี้มาอยู่ที่เกม caishen wins นะ ใช่ไหม นี่แหละอาแปะเนี่ย ตัวเนี้ยอาแปะ คือทุน 12,000 ครับวันนี้ เอาหนักๆไปเลยนะวันนี้คือทุนหนามาก เอา บวก 1,700 โอ้โหไม้แรก คือเปิดมาสวยมาก ตอนนี้บวกมา 1,900 นะคุณผู้ชม มีแปะให้กำลังใจอยู่ด้านข้างครับผมแปะ คือเหมือนจะดวงดีมากเลยวันนี้ ไม้แรกก็โดนไปแล้วอ่ะ ซื้อฟีเจอร์ดีไหมผู้ชม คุณผู้ชมว่าไงครับผม ผมว่าถ้ามา bet กันแบบ ยาวๆแบบนี้คือมันไม่ได้ลุ้นอ่ะ ต้องการจะซื้อฟีเจอร์ดีกว่านะ เนี่ยพอ scatter เข้ามาเนี่ย เราก็จะมี เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบ ให้เพิ่มตัวคูณนะครับ ตัวคูณแล้วก็การหมุน free spin นะ เรามาลุ้นกัน คือถ้าลูกศรมันชี้ไปตรงมุมสีเขียวๆครับ พื้นที่สีเขียวๆเนี่ยคือเราก็จะได้ตัวคูณเพิ่ม แต่ถ้ามันวิ่งเข้าแบบ ตรงช่องว่างเนี่ยนะ คือเราก็จะเสีย free spin ไว้ เกลือ อ่ะ มาลุ้นกันแค่นี้ดีกว่า 576 มาคุณผู้ชมดูนะ บวกแล้วอ่ะ พันกว่าแล้วอ่ะคุณผู้ชม ให้รางวัลก้อนโต โอเค 2,800 นึกว่าจะให้เป็นหมื่น ยังไงก็อย่าลืมติดตามบังด้วยนะครับผม ได้เท่าไหร่ เฮ้ย บวก 3,000 เลย เนี่ยข้อดีของการคูณเยอะนะคุณผู้ชมนะ คือ ผมจะแตก100คูณเข้าไป16คุณผู้ชมก็ดูดิ ได้เท่าไหร่อ่ะ เนี่ย 5,300 เมการางวัลเลยนะ เหลืออีก2 free spin นะ มา แต่วันนี้ก็ซื้อ free spin ยาวๆแหละ คือผมปั้นมา เยอะละ ทุนจากทุนน้อยๆอ่ะ แต่เกือบแสนนะครับ ตอนนี้บวกมา 8,000 กว่านะ เอาคุณผู้ชมมา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผมมาเบ็ดกัน200แล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอให้แปะนอนเข้าอะครับ คือตัวนี้แบบเกมนี้ถ้าตัวคุณมันอะไรดีวะ เอาแปะเข้ามาเนี่ย วายเข้าเนี่ยแตกเยอะมากเนี่ย 1,900 เข้า2รอบคุณผู้ชมดู 18,000ผมบอกแล้ว เฮีย ได้เท่าไหร่รอบเนี้ย 19,000 เกือบ 20,000 นะคุณผู้ชมมา คือ พอพูดก็มาเลย มังกรน่าจะเป็นตัวที่ ได้รางวัลเยอะที่สุดละแต่ผมยังไม่เคยคูณเลย เพราะว่าเข้ายากมาก โอเคมาเต็มช่องเลย เจเข้าครับผม5แถวเรียง ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ ส่วนมาก เกมนี้ผมจะได้กับการซื้อ free spin มากเลยเกมเนี้ยแต่นานๆทีแบบมันจะเข้า free spin ให้อ่ะ ก็กดกันนานอยู่เหมือนกันนะซื้อ free spin ตอนนี้บวกมา 20,000 นะครับคุณผู้ชม ยังมีทุนอีกเยอะอ่ะ คือแบบ เกมพวกนี้มันจะมีทริคในการเล่นนะ ไว้ ให้ผมแบบ อ่านรายเกมได้ดีมากขึ้นกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาบอกทริคในการ กดสล็อตนะ เอาดิเข้าแปะเข้ามา ไว้เข้าได้เท่าไหร่60มันแค่ช่วง3ช่องแรก เอาคิวเข้า7ช่องเลย ยังไรวี่แววครับผมถ้ากดอย่างเงี้ยคือเงินเริ่มลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ ประทัดเข้ามาหมดแล้ว20เอา เกมนี้ก็ถือเป็นเกมที่แจกดีอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ไปเลยอ่ะ เท่าไหร่ free spin เอ้ยสี่มาบวกมา480ได้แค่นี้เองเหรอคือเพิ่มเงิน bet เยอะแล้วนะ อะไรวะ คิดดูคุณผู้ชมถ้าผม bet 400แล้วเข้า free spin เนี่ย ผมว่ารางวัลนี้คือ ซื้อรถได้เป็นคันอ่ะ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะ bet 400อ่ะ880บวกมา ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เลย โอ้โหตอนนี้ ลดลงมาเยอะแล้วครับ 27,000 ละอ่ะ220คุณผู้ชม โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ คือเสียนะไม่ได้ได้นะ แปะ เรียกลูกค้าหน่อย เรียกตังค์หน่อยไม่ได้เรียกลูกค้าแปะ ซื้อ feature มาซื้อ feature กันดีกว่า สำหรับผมต้องการซื้อ feature เท่านั้นนะ คุณผู้ชมไม่ต้องมารอ scatter ให้เข้า แบบเหมือนที่เราแบบ นั่งกดกันยาวๆอ่ะไม่ต้องมารอลุ้นให้มันกว่าเมื่อไหร่กว่าจะเข้าเงี้ยคือแบบ บอกเลยมีทุนกดซื้อ feature เลย ทีเดียวจบ บวกไหมเนี่ยอ่ะ บวกมา2ครับผมเป็น10 free spin และ บวกมาอีก2เป็น12 free spin ละอ่ะผู้ชม เรามาลุ้นตัวคูณให้คูณสัก20กันดีไหม เอาเฮียเอา ล้มเหลวว่างั้นเอาซื้อใหม่ ใกล้จะเข้าทุนละคุณผู้ชม เราจะตามกำไรกลับมาได้ไหม ต้องให้ลุ้นกันอีกนานเท่าไหร่เนี่ยอะ การหมุนฟรี8ตัวคูณ8อ่ะมาลุ้นกัน20เลยตานี้ รอดูมันจะโกงหรือเปล่า ถ้าโกงผมก็พออ่ะ เกมนี้คือมีได้มีเสียครับผมคือ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ต้องเล่นให้เป็นนะครับ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่บวก10เอาบวกมา2นี่หว่า บวกมาอีก2อ่ะ12 free spin ตัวคูณ14อ่ะ มาปั่นกันเลยอย่าปั่นสมอง บังก็พอ บวกครับ 840คูณมาอีกดิ5,040มาดิตอนนี้ชนะ 6,000 กว่าแล้วบวกมา2วัน มันก้อนโตได้เท่าไหร่มา เฮ้ยแปะได้เท่าไหร่เนี่ย 14,000เอา ได้คืนมาละ ทุนก้อนแรกเอ้ยกำไรก้อนแรกนะ เหลืออีก7 free spin มาลุ้นกันนะ ตีดึงตีดึง เพลงสนุกมากเลยนะเพลงใน เกมอาแปะเนี่ย J เข้าคูณ14ได้แค่นี้เองเหรอ J ถ้าเป็นพวกอักษรภาษาอังกฤษนี่จะได้น้อยนะเหมือน10อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นรูปภาพเป็นกบเป็น ถุงเงินถุงอ่างเปาอะไรเงี้ยคือได้เยอะมาก เฮ้ย ได้1,300โอเค มาเป็น A แล้วตอนเนี้ย เอา ได้17,000เอาบวกครับบวกบวกบวก สุดจะปังอ่ะ ตอนนี้ก็บวกมา20,000นะคุณผู้ชม อย่างที่บอกนะครับ คือจะปั้นให้มันได้แบบกำไรเยอะที่สุดอ่ะ คือเรามีทุนอ่ะ ทริคของผมนะคือถ้ามันเล่นใกล้จะถึงแบบทุนตัวเองนะคือผมก็จะหยุด พักค่อยไปเล่นวันหน้าดีกว่า ถ้าเสียนะ แต่ตอนนี้เรายังบวกอยู่ยังพอมีเงินซื้อ free spin ยาวๆ20บวกมาอีก2 12 free spin ละ ได้20 free spin ไหม จะได้ก็ได้ดิเอามาลุ้นกันครับคุณผู้ชมเกือบอีกนิดเดียวโอ้โหเกือบเกม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม มา10 free spin คูณ16ตัวคูณนะ เอาไม้แรกก็ผ่านไปแล้วไม้ที่2มาบวกอยู่96คือผมไม่ขออะไรมากหรอกขอแค่อาแปะแบบอาแปะนอนเข้าด้านบนเนี่ยคือ ยังไงก็รางวัลใหญ่อ่ะคุณผู้ชม คือการันตีเลยไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นนะอะ ตอนนี้ก็อยู่หลักพันอยู่นะบวกมาแค่นี้เองนั่นไงนั่นไงอาแปะอาแปะ เนี่ยคิดดูดิ 19,000คุณผู้ชม คือสุดปังนะครับผม เหมือนผมจะบวกมาเยอะละคุณผู้ชมนะ บวกมาเยอะแล้วเอาไงดีต่ออะ จะไปต่อหรือว่าจะ หยุดไว้แค่นี้ ด้วยความไม่โลภนะครับผมในส่วนตัวแล้วก็ได้เท่านี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะ คือ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเกมนี้บอกเลยมีแต่แจกกับแจกครับ ส่วนใครว่างก็อย่าลืมนะครับผมลองแอดไลน์ alibet ไปนะ อีกอย่างก็อย่าลืม ฝากติดตาม ช่องบังเจี๊ยวเยี้ยวเล็ดนะครับผมคุณผู้ชม ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะ มาแจก แจกอะไรดีอะแจกโบนัสให้คุณผู้ชมดูนะ แต่วันนี้ก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเค